คือคือคือรอบแรกนะ
น้ำเปล่า ตั้งเป็นสีเขียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ กับ อี พี สอง นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้นะ กับประลัมพิธีนะครับ
อืมเขียวหมูซับนะคะเอาเลย
ก็เป็นบรรยากาศงานบวงสรวง
แม้แต่ตอนนี้จะเป็นความยำ
รับแรก
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแอดแอนจะไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าตอนนี้พิธีเริ่มค่ะ เราจะอยู่ในความสงบ
ที่นี่ทั้งเรื่องบรรยากาศ บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็
ตอนนี้ดูบรรยากาศนะฮะ
ไหว้ขอพรนะครับ เสร็จแล้ว
ลุงจิมไปใช้ด้วยหน่อย
โดย
มีจะมีจุดประทัดด้วยนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ
มาทำความ กี่นาทีแปดใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ถ่าย
ช่องแอปกกอก
มันต้องต่อเนื่องเป็นข่าวเลย
คือค่ะนะคะมาต่อ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
คุณป้าแตนก็จะจุดด้านหน้านะคะเป็นเครื่องเครื่องถวายเนาะ ผลไม้เก้าอย่างมีผักแล้วก็ มีพานบายศรีนะคะ
ตอนนี้มีทางป้าเขาก็จะ ถวาย ทำพิธีถวายผลไม้น่าจะเป็นเก้าอย่างแล้ว ยังไม่
ก็กำลังดำเนินการต่ออยู่นะคะ
ส่วนใครที่จะ ตอนนี้ยังไม่ ก็แค่ทักเข้ามาทางไลน์ เพราะว่าตอนแรกน่าจะ คุณคุณน้อย
อยู่ด้านหลัง
วันนี้นะครับเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับสำหรับบริษัท มนโตโฮมทรัพย์จำกัดนะครับโดยมีลุงพลเป็นประธานนะครับและก็
ยกมือไหว้ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทูปะทีปะ
สุปะทีปะ
จะปุพัง
จะปุพัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
สูปะพยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
สัปปะริวารัง
สัตติวราลัง
อุทกังวลัง
อุทกังวลัง
อาคัตคันตุ
อาคัตสันตุ
ปาริปุนคันตุ
ปาริปุนสันตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สันติเทวา
สันติเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิหัมเห
เน
ติอัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโลคเยนะ
อาโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
ลูกไม้ถามเลยครับ ถวายเครื่องของเรือแล้วตักเลยครับใบสีสามผลไม้หนึ่งนะครับ
สาธุ
ใบสีสามผลไม้หนึ่ง
ใบสีแล้วก็
สามดอก
ทานผลไม้
ผลไม้หนึ่ง
ราชลูกตักเลยใบสีสามผลไม้หนึ่ง
ชัดๆเลยครับ ทางช่องทีนี้นะครับวันนี้
ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่ทนายสมเกียรติมาแล้วนะครับ มาจากร้านกาแฟกกอกนะ
ใช่
ผัดชา
ร่วมงานด้วยนะครับ
ผัดชาหมูหอมไข่ดาวหกสิบกล่อง
ผลไม้หนึ่งนะครับใบสี
ติดค้างนิดนึงนะครับ
ข้าวสารแจกเวลาแจก
มันหมุนมันหมุนอืมพอดีหมุนแรงนิดนึง
ผลไม้หนึ่งน้ำหนึ่ง
ครับด้านล่างนะ ป้าแตนมานะครับ
ใช่เมื่อกี้ หมุนหมุน
น้ำตักไปเลยครับตักไปเลย ผลไม้ต้องครบนะครับดูครบแล้วอย่าง
คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ปักเสร็จแล้วลุงเอาดอกดอกไม้ดาวเรือง ห้อยพระพรหมครับ
แบบนี้น่ารักแบบนี้หาตกยาก
เป็นไรครับดอกไม้ดาวเรืองห้อยพระพรหมสี่ทิศครับ
รวยแน่รวยแน่
ถวายพระพรหม
รวยแน่
ที่เหลือก็เอาไปห้อยปู่ปาริจิต
เป็นที่รู้นะครับที่รู้แบบอะไรนะครับ
ต้องให้แอปไป
นี่ชัดๆนะครับชัดๆเลยครับ ลุงก็เอามาลัยนะครับมาคล้องตรงที่ศาลพระ
รวยรวยรวยครับ
รวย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 เฮงเฮงนะคะ
พรหมครับ ทั้งสี่มุมนะครับ
ขอให้บริษัทของคุณนะคะ รวยรวยรวยเฮงเฮงนะคะ
เคเตรียมพร้อมครับพี่เคจริงๆเรา
ตั้งแต่นี้ไปก็ขอ
ก็ตอนนี้ลุง นำพวงมาลัยนะครับมา
การ รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ
ห้อยทั้งสี่ทิศนะครับมาบู บูชา
ต้นตูมโฮมทรัพย์จำกัดนะคะ
องค์พระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมที่บริเวณ
เจริญรุ่งเรืองนะคะค้าขาย
ด้านในบ้านนะครับ ขอให้ลุง
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงๆนะครับ ธุรกิจ
สาธุสาธุสาธุ
ขายดีนะครับ
ลุงบอกกล่าวปู่ยัง บอกแล้วครับนางรำรำถวาย โอเคนะครับต่อไปเป็นนางรำนะครับรำถวายปู่ปาริจิตนะครับ
ก็เป็น
ลำลำถวายเลย
ห้อง
อ่ะ
นะคะ
กัน
เราเราเข้าห้องน้ำ
นี่นะครับก็ กิจกรรมต่อไปนะครับจะเป็นการรำถวายนะครับ ปู่ ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันใน อี พี ที่ต่อไปนะครับ
การลำนะครับ
สำหรับท่านไหนที่รอชมอยู่นะฮะเดี๋ยวรอชมใน อี พี ถัดไปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisornfamily ด้วยนะครับ